ว่าผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ
เชี่ยว
ดู มาลุยต่อ
อันนี้ถ่ายวิดีโอไป
ครับ
ลงอะไรอ่ะ
เอาไปลงให้ F เอาไปยั่ว FC ในแฟนเพจครับ
อ๋อ ไหนชิม
ลูกค้าบอกจะกินเลยหน้าร้านเลย <laughs> ซื้ออีก
ใช่ถ้าอร่อยก็จะซื้ออีกลูก กินป่ะ
อร่อยเพิ่มอีกลูกใช่ไหมคะ
นี่ลูกนี้เดี๋ยว
ป้าจะไปป้าก็เม็ดหนึ่ง
ลูกค้าบอกขอชิมเลยหน้าร้านเลย จัดไป
คนละเม็ด
คนละเม็ดแบ่ง <laughs> โอ้อย่างสวยขอบคุณครับผม
วันละเม็ดเลย
กินน้องป่ะ
นี่เป็นเนื้อสุกสุกพร้อมทานนะครับลูกนี้
ได้นะ ขาดป่ะ
ช่วงนี้ใกล้หมดแล้วต้องรีบทานค่ะ
เออ
เดือนนี้น่าจะหมดแล้วค่ะพี่
เหรอ
<laughs> ป๋าบอก
ไม่ได้จ่ายตังค์ใช่ไหมคะ
ป๋าบอกเอา4ลูกเลย
ปลาเอาสี่ลูกยายไม่มีตังค์ด้วย
โอ้ขอบคุณครับผม <laughs> เห็นไหมลูกค้าบอกอร่อย
ลูกเนาะ
ดู
เนื้อเดียวกันไหมคะอีกที
ว้าวเห็นไหม
เดี๋ยวผมเลือกให้อร่อยกว่านั้นอีก
อร่อยกว่านี้ได้ไหมคะ
ได้
<laughs> เห็นไหมลูกค้าบอก
แต่ถ้าไม่อร่อยนะ คือ
กินหน้าร้านแล้วเอาเพิ่มอีก1ลูกไปเลยสมคำล่ำลือ เรียบร้อยจัดไปอีก 1ลูกนะครับ
เนี่ยปลาชอบกินแบบ
เอาลูกนี้ไปอันนี้ผมเลือกให้นะ ตอนนี้3 โล 3ครับ
กินนะ
เอออร่อยจริงไหมพี่เบา
<laughs>
990 บาทค่ะ
นะ
ยานเพิ่นว่ากิน
อุ้ยกระเด็นหลุดมือ
ยานเพิ่นกินเพิ่นยานเพิ่นว่าใช่
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะหลุดมือเลย
หลุดมือ ปิดมาเลย
สำหรับผมแซ่บเบิร์ดละผมมา
อันนี้มัน 409
อันนี้ผมเลือกให้นะ
มันก็ขึ้น อันนี้พ่อค้าบอกเรื่องให้
อันนี้ 2.9
อ๋ออันนี้2.6 ขอโทษที
โอ้กรอบสวยงามเปลือกบางขอบคุณครับผม
2.5 495
มาแล้ว
แล้วเดี๋ยวจับดูก่อนนะ
3 โล 3 495 นะคะ
แก๊งสาวๆมาแล้ว
ชิมเลยจะได้รู้ว่ามันอร่อย
ไม่จะกิน
แบบไหนดีคะพี่แบบดูได้แบบแพ็ครถได้นะ
ไม่เอาแล้วอีก
อิ่มแล้ว
น้องป๊อปกิน
ไม่ได้ลองเลยว่าเราเลือกให้เป็นไง
<laughs> ไม่ได้หรอ ครับต้อง
จะได้ด่าในไลฟ์เลยเนี่ย
จะได้ละ
อร่อยเท่าเดิม
<laughs> อร่อยเท่าเดิม
ไม่กว่าเดิมเลยใช่ไหม
เหมือนเดิม
<laughs> มัน
อร่อยไม่มีเปลี่ยนเลยนะ
รักเท่าเดิม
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 เท่าไหร่นะตังค์ลืมไปแล้ว
930จ้า
930อร่อย ก็กินไปซื้อที่อื่นไม่ได้เลยไปซื้อที่
ว้าวขอบคุณครับ
ก็เลยต้องผูกขาดร้าน
บอกแล้วต้องผูกขาดเลยครับเนี่ย
ผูกขาดเลยมาทีไรก็
ผูกขาดเลย
ครับ
มาซื้ออยู่คนเดียวเนี่ย
นอกใจก็ไม่ได้นะ
มากับเพื่อนเพื่อนมันก็ไม่ซื้อเราก็ซื้ออยู่คนเดียว
เลือกแบบไหนครับ
<laughs>
เพื่อนมันก็บอกมีเต็มตู้เย็น
มี130ด้วยค่ะ
ใช่ราคาคงที่
ฝั่งนี้ครับเนี่ย
ตอนนี้ใกล้หมดแล้วราคาเริ่มปรับขึ้นนะคะ
เหลื อ3ลูกปะ เนื้อสวยภูอ้วนอ้วนอ้วนเหมือนกัน
คุยคุยคุย
มีจ้ะ
เท่าไหร่นะบัตรอะไร
930จ้ะ
โอ้ขอบคุณครับผม
สบายเท่าไหร่
อ่ะสุกพอดีทานเนาะ ได้
เห็นไหมลูกค้ามาเรื่อยๆนั่น
ใช่ใช่ ตอนนี้ย้ายมาตรงนี้ที่เดียวเลยนะคะ
โอ้ตายแล้วมันบอกไม่สามารถทำรายการได้เพราะอะไรวะเนี่ย
อินเทอร์เน็ตน่าจะช้าค่ะ
นั่นไง
ได้ค่ะ ไม่ต้องโตมากพี่เบียร์สุกพอดีทาน
ไม่มัน ขึ้นแบบนี้
คิวนี้จัดไปอีกหนึ่งลูก สุกพร้อมทาน
ต้องเอาเงินสดมาจ่ายเธอแล้ว
สะออนเปลือก
ต้องเอาเงินสด
โห
โอนไม่ได้อ่ะไม่มีตังค์
ได้ค่ะ
เป็นพอดีทาน
พอดีทานครับ
สุกพอดีทานไม่เละค่ะ
ไม่เละ
น้องไม่มีตังค์
เนี่ยอินเทอร์เน็ตมีปัญหา
ของทรูเหรอครับ
แอปมันล่มอ่ะพี่คนนี้
แอปมื่อ นี้แอปล่ม
ถ่ายสลิปไว้ยอดยังไม่เข้าเลยเข้าไป
คนใช้เยอะ
35
เนื้อบักเหลืองขอบคุณครับผม
ที่ 130เพราะอะไร มันเป็น
มันขาลูกมันไม่ค่อยสวยอะค่ะ
แต่เป็นเบอร์เดียวกัน
สุ่มเสี่ยงนะ
ตอน565 บาท
เพราะว่าต้องไปแกะที่บ้านเขาจะกรีดให้อย่างเดียว
นับก่อน
แกะให้นะครับนะ
แกะให้เหมือนกันครับ
แต่ต้องแบบ
แกะให้หมดเลยค่ะ
มันจะไม่
เขาบอกว่า
แต่มันจะ
ดีดิ
ไม่อร่อยเท่านี้
ใช่ใช่
เพราะว่าเพื่อนมันเคยซื้ออะไรไอ้หนูนามันซื้อไง ลูกแรกดีลูกที่สอง
ไม่ ระดับเจ๊ต้องพรีเมียมอย่างเดียว
กระเป๋ากระเด็นเยอะกระเด็นเจ็บมือ
รีบรีบดูฉลกแต่กับพรีเมียมไงคะ
ใช่เพราะวันนั้นกินแล้วค่ะ เปรี้ยวๆไม่
ไประวัง
ถ้าแบบพรีเมียมก็จะได้5 ภูทุกลูกอ่ะ บ่ต้องห่วง
ไม่รู้ยังไง
สวยจัดเห็นไหมลูกค้า บอกชิมหน้าร้านถูกใจเอาเพิ่มอีกหนึ่งลูก
ขอบใจนะที่ขายให้
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ลูกนี้น่าจะอร่อย
เนี่ยไหม
หกภูลูกนี้
มากๆเลย6 ภูด้วย
เนาะ
มีภูแถมด้วย
6 ภูเลย
ปกติเบอร์เอามาลองจะเอาอีกลูกใช่ไหมคะ
มาลอง เอาลูก
ถ้าลองแล้วอร่อยนี่ต้องซื้ออีกลูกนะ
ป้าบอก ลอง อ๋อ
อันนี้ภูที่หก
ภูที่6เรียบร้อยแล้วครับคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับทุกคนอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะกับร้านทุเรียนร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผมคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ว่านิ่มว่าแข็งอ่ะ